คน
ตายไปหนึ่ง
น่ากลัวที่สุด
คนสามไม่คี สวยตายไปหนึ่ง มา กันต่อที่มัมมี่ของ MAD Game กันต่อครับไม่โนอะไรเลยนะปิดแต่ปิดบอมนะครับ
ภัยพิบัติ
เฮ้ยผมว่าผมเบาเสียงนะ
ไป
มาเร็ว เฮ้ยไม่โดนเลยเหรอ ไป อ่า เออ โอ้ทำไมคนแค่นี้ เอ พี เอส ตกวะ มาเร็วมาเร็ว ยังว่างอยู่ เฮ้ยแล้วผมว่าผมเบาเสียงแล้วทำไมเสียงมันไม่เบาให้วะ
หมายถึงทัวร์สุดท้ายแล้วของวันนี้
เออบอกว่าทำไมเสียงดังจัง
โอ้ยไม่นานนะ
ไปทางนี้กันแล้วกันครับ แล้วเลือดอย่างเยอะ
ชะตาหำขาเดียว
สวย ไป
หำไม่เมินหำหำไม่เชื่อโบห
ขับไปเชื่อเบอร์
เข้าหำหำโบ
อุ้ยไม่โดน อ๋อหอยตายแน่นอนตรงนี้
ไม่มีใครรู้จักผมหรอก
ทุกคนรออีกแป๊บนึงโบจับขาให้โบจับขาโบจับขา โบจับขา ฮึบฮึบฮึบ ทุกคนเอาโอ้โหอร่อย
ไม่โดนครับ เอาใหม่เอาใหม่อ่าไอตรงนี้ตรงมาตรงนี้ก่อน ตรงที่คนมันออกกันเนี่ย
ระเบียงระเบียง
เออตรงระเบียงอ่ะ
สนามเดี๋ยวเล่นชิงช้าชักขันอ่ะ
อ่า
สวรรค์โอ้โห เดี๋ยวโบจับขาให้เราแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวโบจับขา
เออ ตายไปหนึ่ง
โบจะจับขา
ตอนนี้โดดขึ้นแกวทุกคนผมโดดไม่เป็นวะ
ดุมหัวให้ไอ้โพสอ่ะดุมให้
เฮ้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 
ตรงตรงป้ายไม่โดนแต่บนหลอดไฟอะโดน
เออ
หลอดไฟโดนแล้วเหรอ
รถไฟบนน่ะ ข้างบนอีกอ่ะ
หลอดไฟที่ขึ้นชิงช้าโดนแล้วเหรอ
ที่มันจะเป็นสปอตไลท์ข้างบนน่ะ
เออข้างบนนั้นอีกอ่ะ มาครับ มาลูกซองแบ็คโฮเราคงจะได้ยิงวินนี้แหละ มารอดูกัน ผมว่าจะไม่มีคนเหลี่ยม
เพราะว่ามันมีคนที่มีความเร็ว พอสมควรเร็วขึ้นได้
เอาจับก็ได้ ความเร็ว
โอ้โหเจอแฟด เอาให้ตายเอาให้ตาย ตายตายตายดิอ่า เอายิงให้ตายอีก
วิ่งไว วิ่งหลุยบันได หัวแตกร้อน
ยิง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  กระสุนหมดอะ กระสุนหมด
เหรอ
แบบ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 
มองพี่
แบบแบบแบบเอาไม่รอด
ขาดีนักหลอนไข่
อะไร
มุดมากนั่นแหละมุดเข้ามุดออกนั่นแหละ
เฮ้ยไม่โดน ต้องไปหาทางอื่นตบก่อน
เฮ้ยดูด
คอมเมโนดูด
ดูดข้างหน้าเออนั่นแหละดูดมันดูดเออดูดดูด
เฮ้ยโดดไม่ขึ้นเฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ดูดให้ดูดให้อ๋อจะดูดให้เหรอเอาเลยเอาเลยดูดเลยดูดเลย
เฮ้ยระเบิดไฟ ไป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 
เราเล่น เราเล่นตอนนี้มัน
เอาเอา
จะต้องดูด
โอ้โหย
เอา ก็ดูดหัวคน
อยู่ตรงนี้มาเลยสี่คนด้วยว่ะ
ดูดดูดถามดูดดูดถาม ถามดูดเลยถาม
เอ้ยเอาไงดีวะเรา
ดูดอะไรก่อน
ไปไม่ถึงโดนดันอยู่
ดูด
ต้องโดดเข้าหลายๆทาง ไปนึง
รวมพลัง
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนร่างให้
พวกเองต้อง double ดูดกันจะได้แบบเข้า
double ดูดเนี่ยเหรอ
เออใช่ double ดูด
เฮ้ยไม่ถึง เอาดูดแล้ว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 
ดูดดูดก็ได้
ดูดดูด ดูดดูด
โดนโดน
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าสวยข้างหน้าสวยสวย สวยมากสวยมากข้างหน้าสวยมาก เออ ไม่ทันได้เลย เฮ้ยตกหนึ่ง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 เอาคนตกก่อนเลย เอออ่ะโหย ได้เฉย
โอ้โหดูเดือดเลือดพล่าน
ดูด้วยว่าใครเป็นฟาโรห์
เออดูด้วยดูด้วยดูด้วย
ฟาโรห์เชื้อแมลง
นะครับ อยากเล่นตรงนี้แหละแต่น่าจะโดนแฟดอีกหรือเปล่า
ดูด้วยดูด้วย
โล่ผมอยู่ด้วย
แล้วไงอะ
ไปหนึ่งครับ เอายิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนไม่ให้วิ่งไม่ให้วิ่ง เอาให้ตาย โอเคครับ กันไว้กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
โอ้ยปืนมาไม่หมดว่ะ
โอ้โหยิงตามอยู่ยิงตามอยู่ครับ
ไม่มีปืนยิงเลยอ่ะ
อาชะงักให้แล้วชะงักให้แล้ว เออมาเร็วมาเร็วมาเร็ว วีวีเร็ววีวีเร็ว <laughs> มันจะวิ่งมาทางซ้ายนะครับ <laughs> มาเร็ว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  ขึ้นมาเร็ว ขึ้นได้ได้เร็ว มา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  เร็วช่วยอยู่เร็ววิ่งขึ้นมาเร็ว อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> จุ๊บเม่งเหรอ อ่า เจอเจอปืนหำเข้าไป มันมีสู้ชีวิตมาก ช่วยยิงครับ กำลังอยู่ว่าทำไมห้องแค่นี้ เอฟ พี เอส ตกวะ มาแล้ว เละเป็นขี้เลย <laughs> เฮ้ย warp warp ไปครับกันอยู่กันอยู่ โอ้ warp warp เรายิงอัดแล้วครับ โอ้ ping ทำไมมีแต่คน ping อ่ะ ครับยิงไปก่อน ทำไมมีคน warp อ่ะ เกิดอะไรขึ้น เป็นที่เซิร์ฟงั้นเหรอ มาครับโอ้โห โหได้ยิงรัวๆแล้วครับ Black Hole นี้แบบ เอาเรื่องนะถ้าเป็น แปดจุดห้า จะโกงกว่านี้ครับ แต่ว่าเราเอา Black Hole ให้ดูก่อนถึงไม่มี แปดจุดห้า Black Hole ก็เอามาเล่นได้ครับผมใครไม่มีก็ไม่เป็นไรละ โอเค คุณชนะไปครับวันนี้
อร่อย
อะไรอ่ะกินอะไรอ่ะ
มัน
กินอะไรไม่แรงโอ้โหเป็นคนอย่างนี้เราอ่ะ
<laughs> ไปครับ
อร่อย
เออปิง
น้องพงบอกว่าปิงสุด
ปิงสุดยอดมาก สองร้อยกว่าเลยอะ ดูผมคิดว่าอยู่ตรงนี้ดีวะ
กินข้าวหรือยัง
ไม่เน็ตไม่ค่อยอะไรหรอครับ
เอสิ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอเค
ไอ้คนเกเรไอ้โพสไอ้คนไม่ดี
มาอยู่ตรงนี้ครับ
เฮ้ย ตบหนึ่งไม่ตายตบสองตบสามสิจะรออะไรมานี่สกายตบสวยงามสวยโลในหลอดเดียวกัน
มาแล้วมาเต็มเลยข้างล่างเนี่ย เราดักนี้แล้วครับ คันโซระยะสามร้อยด้วยของเรา
โอ้ยวิ่งเร็วไปไหน
อะไรนะ
โอ้ย ลูกบดพอดี
แซบอยู่ไหน
อ่า แอบอยู่เปล่า
แซบจังเลยแซบอยู่ไหนนะอันแน่ใจตัวเอง
<laughs> อยู่ไหน อยู่ไหน
ลงแน่เลย
<laughs>
ใจตัวเอง แอบยอ
หนูได้ลงหนูได้ลง
แอบหยอด้วย ตอนนี้น่าจะเป็นนะครับ มีคิดว่าเราน่าจะได้เป็น มา
ใจร้าย
เอา
มีคนหัวเราะอย่างสะใจครับ
ผมกระตุก ผมงงว่าทำไม
อร่อย
มันน่ากลัวมากเลยอะ
ห้องแค่นี้เรากระตุก
อ้าวยัง
แซ่บนี่มันอร่อย
อ้าวเชี่ยไม่เป็นเฉย
ต้องมีคนเป็นแน่เลยในนี้
เฮ้ย เชี่ยไม่มีเฉย
อุ้ยรอด
รอดได้อย่างไร อุ้ยมันตกใจ โอ้ เราว่า
หมา
มันแออัดมากเลยอ่ะ
กองทัพมีด
มันชุมชนแออัดมากเลยบอกเลยปล้นนี่ยากมาก ปล้นนี่ยากมากกับการของคน
อยู่อยู่ที่
ชุมชนแออัดแล้วก็อบอุ่น
โอ้โห โอ้โห ปืน
เออ มา บอกเลยชุมชนนี้แตกหักยากมาก
หลุมดำ
มาแล้วข้างล่าง โอ้โน่มันยิงทะลุได้นะครับเนี่ย
อันแน่ กระโดดถึงเหรอ
แต่ที่เคยที่เคย ต้องมีคนอยู่ขอบขอบกำแพง
อุ้ยมีใครจะกล้าอยู่
<laughs>
เก็บไปหนึ่ง
การเดินหน้าการเดินหน้าหน่อยหนู เออถือไว้ถือไว้ การเข้าแกนสาว
มาเร็ว มาช่วยข้างหน้าเลยสิ ข้างหลังไปเอาอะไรกันตรงนั้นน่ะ
สั่งยิงข้างๆอยู่ไง มันกระโดดมา
โอ้ย ติดอะไรวะเนี่ย
ปกติคุณถามเข้าไง
น่ะไม่มีสักไลฟ์ที่จะไม่เล่น
<laughs>
เล่นทุกอันเลย
เฮ้ยทำไมกระสุนมันไอ้นี่ขึ้นให้อ่ะ
อ่า
โปโปโปเพิ่มกระสุน
เฮ้ยทำไมกระสุนมันเพิ่มขึ้นให้อ่ะ
เอ้า
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
โปรเหรอ เอฟ
ใช่
เอฟ มันเป็นอยู่แล้วโอ้โหนึกว่างงอะไร
จริงเหรอเอายิงได้เลยดิอ่าสวย
เออ
เร่งให้ บาดไปดิ
วิ
ลงไป
เรายิง
นายก็ยิง
สาดๆไปเลยครับ
เมื่อกี้กระโดด ตรงนี้แตกแบบยากมากเลย
เฮ้ย
โอ้ยไม่ตายที่สุดมันไม่ตาย
เมื่อกี้มันเห็นมัมมี่ลอย
มาฟันกันมาฟันกัน
อ๋ออยู่ข้างล่าง มาครับ
เพื่อนเดินนี่
มาครับ โอ้ คนนี้ก็คืออยู่ยาวๆตรงนี้
ตบมันนี่ตบมัน ตบมันนี่ข้างล่างตอนนี้ ผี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 ลงมาข้างล่างก่อน
ผีลงมาข้างล่าง ผีลงมาข้างล่างหรือว่าคนลงไปข้างล่างหาผีหรือเปล่า
<laughs>
ไม่ได้คนอยู่ข้างล่างอีกคนผีอยู่ข้างบน
แล้วผีมาส่องกางเกงในโอ้
เออเห็นไหมล่ะ
ชุดผีมันเห็นขาอ่อนก็เลยมาดูเงี้ย
โปมาทำไมเรา
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ก็เป็นชุดผีไง
วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไรก็ต้องใส่แฟนซีมาหรือเปล่า
ก็เป็นผีไง เป็นผีของวันอันนี้ไง
วันบ่อย
เออ
เอ๊ะ
ดูขาวมากๆวะซ่าน
เออขาวมาก
ไอ้ยา
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมให้เป็นคนเดียว
โอ้ ไม่ไม่แย่เลย
ๆ <laughs> หมด
เดียวโดน
<laughs> หมด <laughs> หมด <laughs> เตรียมนั่งมองหน้างี้ปุ๊บรู้เลย
เอาตูดด้วย
<laughs>
นายจัดก็มองหน้าพี่เหมือนกันแหละ
ก็มองหน้าเจแล้วรู้เลยว่าเจต้องเป็นแน่ๆ แล้วก็เลยไม่ลงเลย <laughs> เออสวยครับ ฝ่าไปได้ครับผม แล้วเหมือนจะได้หรือเปล่า ได้ครับ มีคนฟรี โดด
คนจริง
โอ้โห หมดอย่างไว
แต่บทคือ
ตอนนี้สกอร์สองห้าแล้วน้องนัทครับ
โคตรตูซีดูดีเลย
เพิ่งกลับมาสิ วันนี้เป็นวันหยุดหนูไม่ใช่หรอลูกหืม
ผมอยากอยู่ตรงอื่นที่ไม่ตรงนั้นครับแต่น่าอยู่ตรงนี้นะ
อะไรเนี่ย
บีนี้จะเป็นหรือเปล่า
ตา
ไม่ไว้ใจ
มาบีบีมา
เป็นอีกแล้ว
ไม่ไว้ใจอะไร
กด skill Z เลย เออปาแฟดใส่เพื่อนกันเองอีกแล้ว
โอ้พี่ดูดโอ้พี่ดูด โอ้เยอะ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 
มูมาเต็มเลย มาเยอะเลย มาเยอะเลย
ช่วยหน่อย
เยอะเยอะเยอะ
มันมีการเดียน
ดูดโป้ไม่ดูด
โบมีดูด
ไปปาปาไปทำไม
โบมีดูดโบมีดูด
โบดูดแน่โบดูด
ตายไปหนึ่ง
น่ากลัวที่สุด
ผลสามไม่คี สวยตายไปหนึ่ง
โบดูดแน่นอนโอ้ยขึ้นไม่ได้ บันไดมันเล็กไปเดินไม่ได้อ่ะ
<laughs>
ถ้าตัวใหญ่แล้วเยอะอย่างนั้นแหละ
อะไรวะเนี่ย
ทำไมมันเล็กไปอย่างเงี้ย
เจ๊จะบอกว่า
ไปไง
วิ่งไวจัด
เจ๊หันเมาไม่ทันเฉยๆใช่ไหม
วิ่งไวจัดแล้วบันไดมันเดินไม่ได้
โอ้โหโดนสองดูดโดนดุบดุบสองที มา ลุย เอาลงไปทำไม
ให้อะ
หาหาคู่ก้อนแล้วคู่ก้อน
โบดูดไม่มีใครจบให้ด่ะ
ยิงระยะนี้เล่นๆแล้วเผื่อตายนะ
เดี๋ยว
โบดูดจริงๆไม่มีใครตบจริง
เอาโทษโทษโทษมามามา
ขึ้นบันไดตัว
บันไดมันเล็กไม่ได้
มา
บอกแล้วบันไดมันเล็ก
ลุยลุยลุยยิงยิงยิง สู้ไปก่อนสู้ไปก่อนเออ โอ้โห
โคตรหนัวเลยวะ
ตายดิ เออ
ตัวนี้ใส่
บันไดมันเล็กที่ได้วะ
เอาเราเสียยุทธศาสตร์แล้ว
เออใจ
<laughs> เสียยุทธศาสตร์เลย
ไปไหน
เกินไปนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยาวเกินเดี๋ยวมันยาวเกิน
อย่าอย่า คน
ดุดันไม่เกรงใจใคร
<laughs>
โอ้ยขำอ่ะ โอ้โหเกินไป
อ่ะครับผมคิดว่าตรงนี้มีคนเป็นหรือเปล่า ปาแฟดอีกแล้ว
ยาก
ตายตัวเอง
จรวด ไปไหน
ไป อย่าเข้ามาใกล้ๆ
มาแล้ว ไป ไปแล้วเฮ้ย ตรงนี้มี เอาบังกันทำไม ไป ไปตัวนี้ตรงนี้เปล่า เออ ตรงระเบียง ระเบียงปืนไฟครับ ต้องตายก่อนนี้
แตกต่างไหนจังเลยอ่ะ
เข้ายาก
มอมมี่อ่ะ โหมดมอมมี่อ่ะ โอ้ย เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่มีไม่อยู่แน่ๆเลย
ตอนนี้ผมน่าจะเป็นนะ
ใครคือใครขัดจรวด
ไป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 
ฮะ
ขัดจรวด
ไปขัดคนเดียว
ทำงานที่นาซาเนี่ย
ชีวิตได้สู้ซ่าแน่
ตอนนี้ผมน่าจะเป็นหรือเปล่า
เฮ้ยมีคนปาแฟนมีคนที่ปาแฟนอีกแล้ว
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงตรงนั้นเป็น
บอกเลยมอมมี่โดนคุมกำเนิดแล้วตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่ที่ตรงนี้ไม่เป็นมัมมี่ก็โดนคงกำเนิดแล้ว เฮ้อ มาหนึ่ง
แม่
มีคนลงไปรำกับมอมมี่ด้วย
ทำไมมีแต่คนวาร์ปอะ ยิงไปก่อนนะยิงไปก่อนนะ โหจังหวะนี้คือยิงกันอย่างนัว
มอมมี่ต้องไปเก็บแล้วแหละ
มันมีก็คือเรียบร้อยสู่ขิด <laughs> ไปวิ่งมา
ปาระเบิดใส่พวกเดียวกันด้วย ไม่ได้ปาใส่มอมมี่นะล่าสุดนะ
ตายจะตายแล้วจะตายแล้ว ไม่ไหว
เติมพลังแป๊บ
เจ๊เป็นคนยิงหำด้วยเลยสิ
ใช่ ทำไมอ่ะ
ดูดก็จะดูด
กะจะไม่ให้ใครจับหำเลยใช่ไหม
ใช่ มับ
<laughs> หมับเข้าให้อะ
ใช่
<laughs>
มับ โอ้ยโอย
ตกลงมาโคตรนะไม่ใช่ขนมไม่ไม่กินเท่าไหร่
ใจเย็นอย่าแตกตัวอย่าตื่นตัวอย่าตื่นตัว
เรียบร้อย ค่ะรอคอย
ไปไปไป
หน้ามืด หน้ามืดจะหน้ามืดก็มัมมี่คนก็มืดเหมือนกัน
อยู่ด้วยคนนะจ๊ะคนสวย
ยิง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 
อยู่ด้วยกันนะจ๊ะคนสวย
เออ อย่ามาแตะข้า
แก้มพี่เนี่ย
ข้าไม่ชอบหำอย่ามาแตะข้า
ไหน เก็บอะไรเยอะหน่อย เย็ดเต้ลูกพี่เลยไปหมด
เอ้า
เรียบร้อย โดนซวบไปแล้วหนึ่ง เอื้อมถึงไม่ถึงไม่รู้แห่ไปก่อนตอนนี้
<laughs> ทันครับมาก่อนตาย ก่อนจบวิน
โอ้แค้นอะไรหำขนาดนั้นวะนะ การบอกขอยิงหำก่อนตายด้วย
อืม
อีกสองวินครับน่าจะยากหรือเปล่า
เราต้องถามคุณนะว่าเป็นอะไรก่อน
อ่า
เป็นแค่นี้ อ่าหน้ามืด
มีแต่คนเหลี่ยม <laughs> แล้วเป็นหมดเลยตรงนี้ <laughs>
บอย
เป็นหมดเลยตรงนั้นอ่ะตรงป้ายเป็นอย่างเยอะ อ่า อ่าสวย
อุ้ย
หมดเลย หมดแผงหมดแผง
แตกจ้า
ทางยาวตัว <laughs> โอ้พอเป็นมัมมี่ปุ๊บแป๊บเดียวจบเลย
โอ้ยรู้สึกว่ามอมมี่วันเนี้ย พีคสุดละ ในใจบีบีตอนนี้
ดีแต่แต่ดีกว่าคลาสสิกนะครับ
เออ
คลาสสิกนี่ร้องไห้เลย
เออ เฮ้ยใคร
จบด้วยความหวยหิวสินะแหม
โอ้ยตรงนี้มีตรงนี้มี
มนุษย์อยู่ไหน
อ่าจะตูนหรอรา
มาเต็มเลย เดี๋ยวผมเราดูฝั่งข้างเดียวครับถ้างั้น
อ่า อ่าต้องโทรไหนเนี่ย
มัมมี่จะได้ไม่เข้ามานะครับ
ขนาดตาย
ต้องช่วยดูด้านข้างนะครับไม่งั้นมัมมี่มันจะเข้ามาแบบนี้แหละ
เฮ้ย
สวย
พี่อาร์ต
ไม่เอางอกไปละลาย
โอ้กองทัพมัมมี่ทั้งนั้นเลย
มันก็อย่างนี้แหละ
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ได้เข้าง่ายๆหรอก ยิงไว้ก่อนครับ
ไม่รู้อ่ะ
มาวินเดียวเราสู้ชีวิตมากคน น่าจะได้เล่นอีกวินแน่เลย
มีหกคน
ระวังเออ
แล้วใครคิด
เฮ้ยโดนตบไหมเนี่ยชิดมุมโดนตบไหมต้องอยู่ทางซ้าย เฮ้ยเกี่ยวครับ โอ้โหช่วยกันยิงจัดๆลูกซองไม่คือไม่จำกัดสามกระบอก สู้บอมมี่อีกนาทีนึงครับ กระสุนไม่จำกัดสามกระบอกนะครับเนี่ย เราต้องดูทางขวาด้วยเผื่อไว้
มันคือ ทั้งคืน
ไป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  ทั้งคืน
มีใจทั้งคืน
วันแอน
เออว่ะมีคนหนึ่งไม่อยู่ตรงนี้ด้วยว่ะ <laughs> ไป <laughs> ยิงลาบลาบดูด <laughs>
โตโตโต
ห้าวิครับผมแล้ว จบเลยหรือเปล่า <laughs> โอ้โห
นี่ลาก
วินเดียวเอง
ลากสกอร์มาก ทีมคนนะ
ใช่ลากสกอร์มาก เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จบเร็วแบบจังหวะเหลี่ยมนี่แหละปาแฟดใส่กันเนี่ย รู้สึกมีผีเพิ่ม
มันเหลี่ยมน้ำฟ้า มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
เออ
มันเหลี่ยมนะน้องฟ้า
<laughs> ผมมาอยู่ตรงนี้ครับ
เหลี่ยมเกินไปละ
โอเคไม่เป็นด้วย
หลอกผีอ่ะ
ไอ้ฮ่าฮ่าฮ่ามามีพวกด้วย
โอ้โห
แย่ละสิ
ไม่เหลือซากเลย
น่าจะจบแล้วแหละวันนี้
ไม่เหลือความเป็นคนอยู่ต่อไป
จบแล้วแน่นอน
เป็นมนุษย์ มาทำอะไรกัน ลงฟ้าลงไป
เร็วเร็ว
อ่าเอีย
ระวังโอ้โหเหลือสองคนจบแน่นอนวินนี้ อาหายจบแล้ว จบแล้ว
มาเข้ามาจัดการให้หยอกหยอก
อ้าวจบจริงด้วยยิงไม่ไปเลย
เรียบร้อย
โอเคผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะจบสักทีนานมากแล้วเนี่ย เออ Merry Christmas ย้อนหลังด้วยไม่รู้จะลงวันไหนนะครับคลิปนี้
สอง ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกนะคะขอให้ปีนี้และปีหน้ามีความสุขกัน
ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ